นี่คือโรเจอร์ นักวิจัยจบใหม่กับภารกิจแรกที่ดูเหมือนจะง่ายที่สุดในการเป็นพี่เลี้ยงให้ SCP-367 หมาน้อย ลูกสุนัขพันธุ์เชาเชาขนปุยที่มีความสามารถพิเศษคือ มันกินได้ทุกอย่างตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่างานนี้ง่ายชะมัด แค่เล่นกับหมาเนี่ยนะ สบายเลย โรเจอร์โยนลูกบอลให้มัน แต่มันกลับเมินเฉย แล้วเดินไปแทะขาโต๊ะเหล็กแทน โรเจอร์ถึงกับอึ้ง เขาละสายตาจากมันแค่แป๊บเดียว พอหันกลับมาขาโต๊ะก็หายไปแล้ว ตอนนี้เจ้าหมาน้อยกำลังเหงื่อออกเป็นเมือกข้นๆ และมันก็กำลังก่อตัวขึ้นเป็นเจ้าหมาน้อยอีกตัว โอ้ เจ้าหมาทั้งสอง พวกมันมองหน้าโรเจอร์ แล้วก็หันไปยังเป้าหมายต่อไป นั่นก็คือประตูเหล็กของห้องกักกัน สถานการณ์ดูเหมือนจะบานปลายเกินควบคุม จนโรเจอร์ต้องรีบวิ่งไปกดปุ่มสัญญาณเตือนภัย จากนั้นตัดภาพมาที่โรงอาหาร เจ้าพวกหมาน้อยขนปุยนับสิบตัว พวกมันรุมกัดกินโต๊ะเก้าอี้ สร้างความปั่นป่วนให้กับทีมนักวิจัยทุกคนที่อยู่ในห้อง จนไม่ได้เป็นอันกินข้าวกันเลยโธ่